สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็ 4 โมงกับ 10 นาทีแล้วนะครับวันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นหมายใหม่อีกตัวของสระน้ำสาธารณะบ้านนาไร่เดียวนะครับไม่ได้มีการอ่อยนะครับ ก็จะมาลองดูนะครับเมื่อกี้ก็ถักถางให้มันพอเลี่ยมๆนั่งได้นะครับ โอเคครับมาดูผมตกปลาดีกว่าครับ ถ้าปลาเข้าแทบไหนถ้าตะข่ายลงกันเรียบร้อย เอา ละ
ในร่างมนัสวีก็หมดเลย
มันไม่หมดยังไงวะเจอ
ร่างมนัสวีก็ตะแกะเล่น
แล้วทีนี้อยากรู้ว่าถ้าปลาหมดนี่ตะแกะจะไปหาที่ไหน
โอ้โหเข้าก็สุดๆขนเหมือนกัน ตัวเล็กตัวน้อย แล้วตอนที่เขามาทำบ่อไอ้ตอนที่เขาทำสะพานอะไรเสร็จอะปลาก็ยังเยอะนะ เพราะตะแกะเขายังไม่ยังแบบมาไปเขายังไม่ได้เริ่มมาลงไง พอตะแกะมาลงเท่านั้นโอ้โหไม่เหลือ
ตอนนี้ต้องเรือทะลุ จอดเรือไว้ก็เรือทะลุเรือทะลุเรือทะลุ
ใช่เขาเอาเกินเขาเอาจนเกินไป
ถ้าตกอ่ะกูให้ตกให้ตายห่าก็ไม่หมด
โอ้ โหถ้าตกนะผมไม่
ตกให้ตายก็ไม่หมด
ให้เบ็ดมาวันละ10 คันด้วยอะ
ไม่หมดหรอก
โอ้แล้วตะขัดเขาลุยนี่ไอ้ตะขัดเล็กเลยอะ
ซิลเซลแม่งเก็บหมดอ่ะง่ายๆนะ
ก็แต่ หน้าปลาซิวยังหมดอะ โอ้ชาโดปล่อยไป3
ชะโดหมด
4กาละมังใหญ่ๆเลยพี่นุ่มเนี่ยไปปล่อย โอ้โห หมด เหมือนกัน <laughs> ไอ้โดก็หมด
โดไม่ทันได้โตใช่ไหม
ไม่ทันได้โตโอ้แต่เขาปล่อยไม่ใช่ไซเล็กนะไซงี้นะไซแค่นี้นะ ซ้ำไอ้เนี้ยไอ้ กาลา มังปูนอะ
แม่งยังหมดอีก
หมดโอ้โหตะแกไปเล่นเลยจ้ะ แต่เราเห็นบางทีเราก็โอ้ ตัวเล็กตัวน้อยปล่อยๆนะมันไปเขาว่าเอาไปนี่ทอดได้ คิดว่าเด็กๆอ่ะมันตกปลาตัว3 นิ้วได้เนี่ยนะมันยังรู้เลยมันยังปล่อยกลับเลยลูกไอ้หนึ่งไอ้นินอ่ะมันบอกว่าเดี๋ยวไปมันก็กินไม่ ได้หรอกพี่
Okay.
ปล่อยให้มันโตให้มันใหญ่
นะมันบอกปล่อยให้โต เพราะเมื่อก่อนพวกไอ้เย็นไอ้พวกเด็กๆไอ้ท้ายวัดนะ บ้านมันก็ไม่มันก็ถือว่าได้ว่าจนนะ มันตกปลานิลเนี่ยมันมาตกกับทุกๆแบบบ่ายๆเย็นๆเนี่ยนะเลิกงานเสร็จเดี๋ยวมันไปช่วยเขาทำงานเสร็จมันก็มาตกวันละตัวสองตัวมันก็กลับไปทอดมันก็บอกพอแล้ว บอกตั้งแต่ตะแกะมาอยู่มันไม่เคยได้เลยปลาหมด โอ้โหก็บอกสุดๆคน
ก็หมายว่าใครเจอแกก็แซวเลยเอ้าลุงไม่คิดจะปล่อยปลาบ้างเหรอปลาหมดบ่อแล้วเนี่ย <laughs> แล้วจะมาบ่นเรื่องปลาหาย ปลาหมดบ่อ แย่ไม่แย่กระทุ้งอ่ะ เจอหน้ามายิ่งคนเยอะๆกระทุ้งให้อายเอาไม่คิดจะปล่อยปลาบ้างเลยหากินก็บ่อเนี้ยไม่มีปลาจะมา
ก้อนเนี่ยนะไอ้พวกไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ยนะมันยังจะต้องมีใช่ป่ะทีนี้ไปดูไม่ค่อยมีหรอก มันจะลงไปอยู่นู้นหมด ไอ้ ฝ่ายผู
ฝ่าย้
ใหญ่อะรวยอ่ะ อันนั้นละปลาเยอะแต่มันรกไง ตัวเงินตัวทองเพียบ แล้วแถวนั้นนะแถวบ่อผู้ใหญ่รวยตัวเฮี้ยนี่โหเพียบว่ะพี่ตัวไม่ใช่เล็กๆนะไอ้เคดีๆเนี่ยนะให้เพียบเลยแต่มันไม่ยอมขึ้นไปหรอก
ไอ้ฝ่ายที่อยู่ตรงศาลานี่ดิ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
โคตรรกเลยตรงนั้น
รกจริงแต่ว่าปลาใหญ่จริง พอพี่นึกสภาพรอบๆอ่ะที่เห็นเป็นโพรงไม่ใช่ว่าคนเดินนะรอยตัวเฮี้ยล้วนๆตรงนั้นอ่ะ
บอกเฮ้ยเดี๋ยวพญาเฮียมา <laughs> ไม่ต้อง
โอ้
แล้วก็ระวัง
โอ้โห
เจอพญาเฮียว่าลกๆเดี๋ยวก็ไม่เหลือเหมือนกัน
โอ้โหจะเข้าห้าแค่บ่อล่างมานัสวีที่เดียวจริงๆ
ก็แหมเดี๋ยวพอปลาหมดเดี๋ยวพญาเฮียแกก็ย้าย <laughs> พญา
มองท่าเดี๋ยวเขาก็ย้าย
แดกเลย
น่า แล้วถ้าติดนะรูอย่างนี้เลย รูแบบ เบลอ
ใส่10 กว่าโลดิ
ไปก่อนแล้วพี่กลับบ้านครับ
เดี๋ยวกลับเหมือนกันแล้วเนี่ยกูไม่ได้คลิปอีกแล้วกูมานั่งยิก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 
เงียบกิ๊บเลย
โอ้ยตายไม่คิดจะดึงให้กูมั่งเลย มาจากไหนวะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ได้เพียงแค่2ตัวนะครับก็นำละครับวันนี้เอาไปกินแล้วครับเพราะว่าเมื่อวานเจอตะข่ายนะครับ ก็เลยแบบเอาไปกินดีกว่า นะครับก็สำหรับหมายอย่างนี้ก็คือไม่มีการอ่อยแสดงว่าปลาเข้าริมฝั่งช่วงเย็นนะครับสำหรับที่นี่ นะครับในการสังเกตเวลาปลากินเนาะ โอเคครับเล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ